ในตอนจบของ LOOKISM ใครกันที่จะเป็นยุค 2 ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับนิโอมนะครับ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ Lookism นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
ต่อมากับ นี่เลยนะครับกับลีแทซองนะครับใช่ไหม <laughs> ไม่ได้พูดชื่อแม่งนาน น่าจะรีแทซองนะครับไอรีแทซองเนี่ยก็เหมือนจะมีแบบบอกเป็นในๆอยู่นะว่ามันอาจจะให้จุนกูฝึกนะครับแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับที่มันบอกมันจะฆ่ายองซอกอ่ะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเราให้มันอยู่ตรงเก่งอยู่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะถามว่ามันจะดูเก่งเท่าที่เหลือดีไหมก็ ไม่น่านะแต่ว่าก็ดูจะมี potential นะครับจากการที่จากคำพูดของมันนะครับถ้าจุนกูฝึกให้ดีๆก็อาจจะพอใช้ได้อยู่ก็ได้นะครับฉะนั้นก็ขอให้อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะส่วนเก่งอยู่นะแล้วก็โอ้โหคนนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับกับโยฮันนะโยฮันนี่ตำนานอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าแค่ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่า โอ้ย พอจะแบบทำให้จงกรตึงประมาณนึงอยู่นะถึงแม้ว่าถ้าเกิดจงกรนี่แรงเต็มแรงก็น่าจะลงไปนอนกองพื้นแต่3วิแรก <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะแต่ก็เก่งนะครับแล้วก็มีคนการันตีให้สักขนาดนี้แล้วว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนะก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะสำหรับตำนานในยุคอนาคตนะครับหรือตอนจบของ LOOKISM เนาะก็ไปเลยนะสำหรับ tier ตำนานนะครับผมแล้วก็โอ้โหคนนี้ก็อีกคนนะตำนานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพ่อเขาสร้างไว้ยังไงนะครับก็เหมือนว่าเขาก็กำลังจะเดินตามรอยทางที่พ่อเขาได้สร้างไว้นั่นเองนะครับกับคิมคิมยองและคิมกับระยองนั่นเองนะครับก็คือคิมคิมยองที่เดินตามรอยคิมกับระยองนั่นเองนะครับผมฉะนั้นก็อยู่เลยนะครับสำหรับตำนานนะครับผมแล้วก็ซอซองอื่นซอซองอื่นเนี่ยผมมองว่า ในแง่ของ potential อะแม่งดูอ่อนสุดในหมู่แบบข้างบนนี้เลยเว้ยแต่แบบ คือมันก็เป็นหนึ่งในแบบส่วนหนึ่งของกลุ่มทั้ง4อะเนาะฉะนั้นแบบว่าจะแบบยัดมันลงไปคนเดียวตรงนี้มันก็ดูจะกระไรอยู่นะครับ มันก็คงจะกระไรอยู่นะครับฉะนั้นก็ คือถ้าจะให้ตำนานก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบไปสืบทอดใครอ่ะสืบทอดพ่อมันอ่ะ <laughs> สืบทอดพ่อมันเหรอไอลมแรงลมเบาลมเย็นลมแรงอะไรของมันนะ <laughs> อาจจะเป็นตำนานแบบสืบทอดตำนานช่างแอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ฉะนั้นก็อยู่ไปแล้วกันนะสำหรับตำนานนะ <laughs> ให้มันอยู่ไปซอซองอื่นนะครับก็ไม่ใช่อะไรก็คิดว่ามันก็เป็น ส่วนตัวผมคิดว่าซอซองอื่นเนี่ยเป็น หน้าเป็นตาของกลุ่มอิวแฮนะด้วยความที่มันเปิดตัวมาเป็นคนแรกๆเลยนะครับของกลุ่มอิวแฮนะที่เป็น top tier เนาะแล้วก็มีบทมาเรื่อยๆนะผมก็เลยคิดว่าซอซองอื่นเนี่ยก็น่าจะไม่โดนเพื่อนทิ้งใช่ไหม สำหรับตอนจบอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ก็ขอให้อยู่ตำนานไปก่อนละกันนะเพราะว่าดูจากบริบทเนี่ยพี่จานป้าของเราก็คงจะไม่ทิ้งซองอื่นอย่างง่ายดายขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็นี่นะครับกับอันฮยอนซองนะครับก็อันฮยอนซองเนี่ยผมก็ต้องให้อยู่ เก่งอยู่แล้วกันนะ <laughs> ก็ดูจากทรงแล้วเมื่อไหร่ดวงตะวันมึงจะได้ขึ้นสักทีวะกูยังไม่เห็นดวงตะวันมึงได้ขึ้นเลยนะ <laughs> มาแทซูมันยังรอเมื่อกี้ดิดผมนะ <laughs> โอเคต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวคนตกใจนะเมื่อกี้ดิดผมนะผม คือดวงตะวันมึงมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะเพื่อนคือมาแทซูเขายังรอมึงอยู่หรือเปล่า <laughs> เขารออยู่ลากงอกเลย <laughs> ดวงตะวันยังไม่เห็นขึ้นสักทีเลยนะครับแล้วตอนนี้บทก็หายอีกนะโอ้โหแม่งโคตรน่าสงสารเลย <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเก่งอยู่แล้วกันนะผมก็คงคิดว่ามันก็คงไม่ได้เก่งอะไรพวกนี้หรอกนะดูจากทรงนะแล้วก็มาต่อกันกับหนึ่งในพวกของเขาเลยนะไปนี่ไป <laughs> ก็ไม่น่าจะต่างจากเดิมนะไม่มีบทแล้วนะครับแล้วก็ เหมือนกัน ไม่ <laughs> ต่างจากเดิมนะครับแล้วก็เซียวลงนะเซียวลงนี่ก็ โอ้คือปัจจุบันไม่มีบทก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ต่างจากเดิมหรือเปล่านะผมก็ยังไม่รู้ว่าเสี่ยวหลงจะได้มีบทอีกหรือเปล่านะครับก็เลยคิดว่าปัจจุบันนะให้มันไม่ต่างจากเดิมแล้วกันนะก็ นะคิดว่าไม่น่าต่างจากเดิมคิดว่าคงไม่ได้กลับมามีบทแล้วแหละนะสำหรับเสี่ยวหลงนะอาจจะมีแบบแวบๆมาตอนแบบใกล้จบอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะแบบให้คนแบบเห็นแบบคนดูหายคิดถึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มีใครคิดถึงเสี่ยวหลงไหมมีแหละมีแหละมีแหละนะครับก็นั่นแหละนะโอเคว่าเสี่ยวหลงอยู่ไม่ต่างจากเดิมไปแล้วกันนะแล้วก็มันด็อกนี่ก็อยู่ข้างๆยูซองไปเลยนะเหตุผลเดียวกันนะยิ่งจงกรเนี่ยแม่งก็อวยไปด้วยนะอันนี้นี่เผลอๆเหตุผลมันจะดูหนักยิ่งกว่ายูซองอีกนะที่มันด็อกมัน โดนจงกรอวยไปนะครับว่าให้มาสร้างกลุ่มกับมันนะว่าแบบมันด็อกนี่แม่งโคตรเก่งเลยนะเพราะคิดว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆนี่ก็น่าจะเก่งโคตรๆได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับป้ายองซอกเล็กนี่ไม่น่าต้องสืบนะพระเอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพอันท่วมท้นนะครับของเจ้าตัวเฮยองซอกผมได้อ่านคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเขาบอกว่าโยฮันเนี่ยแม่งเก่งคือเขามองว่าโยฮันเนี่ยถ้าที่ผมจำได้นะคือโยฮันผมอาจจะจำผิดนะต้องขออภัยถ้าผมจำผิดนะก็บอกว่าโยฮันเนี่ยมันปัจจุบันเขายังให้โยฮันมันเก่งกว่ายองซอกตามผมเว้ยแต่ทีเนี้ยคือเขาให้เหตุผลไม่ได้เขาให้เหตุผลเขาเปรียบเทียบไว้เว้ยว่าโยฮันเนี่ยมันต่อสู้มาตั้งแต่หลายปีใช่ป่ะแต่ฮยองซอกแม่งเพิ่งต่อสู้เว้ยซึ่งผมพอมาคิดถึงเรื่องนี้ว่ะจริงว่ะฮยองซอกแม่งฝึกได้ไม่นานเองนะเว้ยถ้าเกิดให้เวลาเท่าโยฮันเผลอๆป่านนี้ฮยองซอกแม่งอาจจะเก่งเท่าจงกรไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับยิ่งแบบสมมุติว่าจงกรฝึกให้ตั้งแต่แบบตอนที่แบบแม่งอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบให้วัสแบบว่าสมมุติว่าโซเฟียฝึกจนแบบมันผอมเสร็จปุ๊บมันไม่ให้จงกรฝึกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหถ้าได้เวลาเท่าโยฮันน่ะ แม่งโคตรปีศาจเลยนะเว้ยผมมาคิดตามก็น่าสนใจมากนะครับฉะนั้นก็ให้อยู่ตำนานไปเลยนะสำหรับป้ายองซอกนะคงไม่ต้องสืบมากนะครับแล้วก็ไล่มันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็เรียกได้ว่า จากที่ปูปูมาเดี๋ยวมันจะได้เป็นมังกรใช่ไหมก็คิดว่าก็น่าต้องเก่งอยู่แหละอุตส่าห์ปูมาให้ขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็นี่เลยกับแทจินนะแทจิน ก็ผมไม่รู้เดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวแทจินเนี่ยมันจะต้องโดนโฮบินก้าวข้ามไปใช่ปะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรองโฮบินก็ให้ตรงนี้ไปแล้วกันนะสำหรับแทจินนะครับคิดว่าก็น่าจะเก่งอยู่เนาะน่าจะเก่งอยู่แต่ก็คงจะ น่าจะไม่มีโอกาสที่มันจะสู้โฮบินตอนจบเรื่องได้เพราะว่าจุดประสงค์ของการมีตัวละครแทจินก็เพื่อให้โฮบินก้าวข้ามไปนะครับแต่ฉะนั้นมันก็น่าจะต้องเก่งขึ้นสักประมาณหนึ่งใช่ไหมในการทำให้โฮบินแบบว่าเป็น top tier เนี่ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเก่งอยู่แหละสำหรับตอนจบของแทจินนะครับแล้วก็ต่อมากับ ไอ้นี่นะครับมันชื่อว่าอะไรวะ อยู่ดีก็ลืมโทษทีนะ <laughs> ป้อมที่แข็งแกร่งนะครับกับนี่นะครับกับลีจินซองนะครับลีจินซองนี่ก็ต้องอยู่ข้างเพื่อนเขาเลยนะครับกับวาสโกในที่ผลเดียวกันนะจริงลีจินซองเนี่ยก็เคยได้ทำการอวยไว้นะว่าเป็นนักมวยอัจฉริยะใช่ไหมหลังจากที่ได้ไปเจอกับคือไม่ลีจินซองมึงอัจฉริยะไม่ต้องห่วงไม่ได้เป็นคนธรรมดามึงอัจฉริยะแล้วแต่ข้างบนมันคือปีศาจใช่ไหมมันไม่ใช่คนเลย <laughs> ไอ้พวกข้างบนนะโยฮันอย่างเงี้ยแม่งมองทีเดียวก็เกาะ Discord ผม <laughs> มองทีเดียวก็กอบได้บ้าปะเนี่ยไอ้ซองอะไรวะมีเรียกซามูเอลเป็นชื่ออังกฤษมันไง นะครับเผื่อใครไม่รู้ Lookism มันมี2ชื่อนะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยคือของเราถูกแล้วนะครับแต่ว่าของอังกฤษมันจะเป็น localized name นะมันจะเปลี่ยนชื่อนะอย่างเช่นเนี่ยไอซอซออึนมันก็กลายเป็นซามูเอลนะครับก็นั่นแหละนะ นายซอซออึนเนี่ยมันก็เป็นบ้าอีกนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน มึงเป็นอัจฉริยะถูกแล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับมาต่อกับนี่เลยนะครับกับตัวสุดท้ายแล้วกับจีแทเนี่ยน่าอยู่กับเพื่อนเขานะ นะครับกับคู่ปรับคู่แข่งของเขานะครับอย่างเช่นแชวอนซอกนี้นะครับก็คิดว่ามันก็น่าจะเก่งอยู่เก่งโคตรๆแหละนะก็เห็นอยู่แล้วพ่อเป็นคอนแบ็คโฮด้วยเผลอๆมันอยู่นี่ด้วยนะ ใช่ พ่อเป็นควอนแบ็คโฮนะครับ แต่ว่าแต่ควอนแบ็คโฮมันก็เป็นเหมือนจะเป็นรองคิมกับลงใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าควอนแบ็คโฮเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเก่งเท่าแบบไอ้พวก4คนที่เหลือหรือเปล่าแบบลีโดกายูหรือแบบจินยองอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าควอนแบ็คโฮมันเก่งขนาดนั้นหรือเปล่านะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นรองพวกนั้นมากอะเอาไงอะ ผมคิดว่า ให้อยู่เพื่อนรักข้างๆเพื่อนรักเข้าไปแล้วกันนะครับสำหรับ G แทนะก็โอเคครับจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะใครคิดว่าตัวละครไหนควรจะอยู่ตรงไหนนะก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมอ่านหมดเลยหรือสามารถไปพิมพ์ใน Discord ของผมก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเข้ามากันเยอะอยู่นะครับแต่ไม่มีใครพูดสักคนเลยนะครับก็พิมพ์กันมาได้นะนะครับผมอ่านทุกอันเลยนะครับก็โอเคอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไม่ก็ Discord ได้นะครับโอเคคลิปนี้ผมจบเลยแล้วกันนะขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับก็ไม่ตัดเป็น2 part แล้วกันรู้สึกว่าคลิปนี้มันไม่ควรตัดเป็น2 part นะครับก็เดี๋ยวให้ดูเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะโอเคนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ